อีหล่า บ่ได้ออกดอกมื้อนี่ หากินอยู่ในสวนนี่ล่ะเด้อ เพราะว่ามันฝนตกบ่ได้ลงไปนาดอก หาเล็มกินอยู่ในสวนเฮานี่ ฝนเซาตกจั่งสิพาไป เด้อ ถ้าหนาวก็เข้าฮ่มเด้อ คอกก็มีอยู่ พู้นเบิ่งแม่อันนั้น แม่นั่นเลาเลี้ยงลูกเลาเนาะ ลูกอยู่ในท้องเลาต้องฟ้าวกิน ฝนตกฟ้าวเล็ม แล้วก็ไปเข้าฮ่มเด้อ มื้อนี้บ่ได้พาไปทางนอก หาเล็มอยู่ในสวนเฮานี่ล่ะ หญ้ามันหลายอยู่ ออกไปบ่ได้ดอก บ่ได้ ไปเฝ้าเด้ ข้อยก็หนาวเนาะ มื้อใด ฝนเซาตก จั่งสิพาไป พู้นอั่นเฟืองอยู่ในห้างก็มีอยู่ กินอยู่กินเฟืองนำเด้อ <laughs> ตะลิโตน <laughs> ฝนตก หากิน ไปหาเลาะกิน เอ้า เสือก เสือกลูกซั้นบ่นั่น เสือกลูกบ่ไปห้อยคออยู่นั่น หือ แน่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  เป็นหยังล่ะจั่งไปอันนี้กัน ฮะ โอ้ย เสือกหลุด เสือกหลุดไปห้อยอยู่คอเซาแดงพู้น เซาอั่น โอเลี้ยงพู้น เป็นหยังจั่งไปรังแกลูกน้อ <laughs> ไปไปหากิน เบิ่งแม่แดงพู้นเลาบ่สนใจผู้ใด ถ้าหนาวก็เข้าคอกเด้อ แม่เดะ อั่น แม่อั่น ทิพย์ตาหวาน บ่หนาวบ่น้อแม่เฒ่าเอ๋ย ไปไปหาเลาะ หาเลาะเล็มหญ้า มายืนอยู่เฮ็ดหยัง ข้อยบ่ได้ปล่อยดอกมื้อนี้ คักแท้ๆ พู้น อัน ไปอันนั้นเขา ไปซนเขา เชือกจนขาดห้อยอยู่เขาเพิ่นพู้น ซะโอเลี้ยงนี่สำคัญ ไปไปพากันไป ไปหาเลาะกินเด้อ แน่ หนีแหมมันมาอีกแล้วนะ มาหยัง น้ำหมอก น้ำหมอก บ่ต้องมาใกล้ข้อย บ่แม่นน้ำหมอก <laughs> น้ำค้าง หลงพู้นน้ำหมอก น้ำหมอกวนแม่พู้น วนกินนมแม่อยู่พู้น น้ำค้างไปไป ไป นะ